ในสังคมปัจจุบันการหาคนรวยมาเลี้ยงดูตัวเองไม่ใช่เรื่องแปลกอีกต่อไป ทว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด เกิดคดีอันน่าตกตะลึงขึ้นในญี่ปุ่น เมื่อนักศึกษาชายผู้หนึ่งแต่งตัวเป็นผู้หญิงออกไปตามหาชายมีฐานะตามเว็บไซต์ต่างๆ เขามีรูปร่างผอมเพรียว หน้าตาสาสวย จนสามารถดึงดูดหนุ่มวัยใหญ่หลายคนให้มาถวายเงินถึงตรงหน้า โดยที่เขาคิดไม่ถึงว่าตนเองจะติดค้างหนี้ทางความรู้สึกและต้องชดใช้ด้วยชีวิต สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่สำนักสืบลับ ต่อไปเราจะมาเจาะลึกคดีในวันนี้ด้วยกันเลยครับ ในตอนเช้ามืดของวันที่ สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด หนุ่มใหญ่ผู้หนึ่งเดินโซซัดโซเซอยู่บนถนนในเมืองชิบะประเทศญี่ปุ่น โดยถืออาวุธมีคมเปื้อนคราบของเหลวสีแดงสดไว้ในมือ จนทำให้ผู้คนที่สัญจรผ่านไปมาต่างรู้สึกหวาดกลัวกับพฤติกรรมของเขา พร้อมทั้งเตรียมตัวจะแจ้งความเพื่อขอความช่วยเหลือ แต่เขากลับเดินตรงเข้าไปในโรงพักที่อยู่ไม่ไกล เมื่อตำรวจเห็นชายถืออาวุธมีคม ก็พร้อมใจกันเข้าไปล้อมไว้ทันที แต่เขากลับไม่มีท่าทีต่อต้านขัดขืน แววตาเหม่อลอย น้ำตาไหลพราก และยอมให้ตำรวจจับแต่โดยดี หลังจากนิ่งเงียบอยู่ครู่หนึ่ง จึงค่อยๆโยนอาวุธมีคมในมือลงพื้น จากนั้นจึงพูดกับตำรวจด้วยน้ำเสียงราบเรียบว่า ผมมาขอมอบตัว เพราะทำร้ายคน จากคำให้การของชายคนดังกล่าว ตำรวจเดินทางมาถึงอพาร์ตเมนต์แห่งหนึ่ง หลังจากพวกเขาขึ้นไปก็พบห้องที่ประตูถูกเปิดทิ้งไว้ บนพื้นมีร่างของเด็กหนุ่มที่ไร้ลมหายใจนอนอยู่ เขาดูอายุยังน้อย น่าจะประมาณ ยี่สิบ ปี เนื้อตัวมีบาดแผลถูกแทงหลายแห่ง หลังจากการตรวจสอบเบื้องต้น ทางนิติเวชระบุว่าเด็กหนุ่มผู้นี้ถูกอาวุธมีคมแทงจนลาโลก เพราะสูญเสียของเหลวสีแดงมากเกินไป ในที่เกิดเหตุ นอกจากกลิ่นเหม็นคาวแล้ว ยังคละคลุ้งไปด้วยกลิ่นน้ำมันเบนซิน ตำรวจจึงสันนิษฐานเบื้องต้นว่า คนร้ายน่าจะวางแผนเผาร่างของผู้เคราะห์ร้าย ทว่าสุดท้ายด้วยเหตุผลบางประการ จึงทำให้ล้มเลิกความคิดดังกล่าว แล้วเข้ามอบตัวกับตำรวจแทน ตำรวจรีบระบุตัวตนของชายผู้เข้ามอบตัว เขาชื่อไซโตะโยอิจิโร่ อายุ สามสิบหก ปี เป็นคนขับรถ ส่วนผู้เคราะห์ร้ายคือ อิวาโมโตะ เคนสุกะ อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี เป็นนักศึกษามหาวิทยาลัย จากมุมมองของสังคม พวกเขาดูเหมือนไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกันเลย ความบาดหมางแบบไหนทำให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ขึ้นได้ ตามคำให้การของไซโตะ ซึ่งเป็นผู้ต้องหา เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นในตอนที่ทั้งสองเริ่มรู้จักกันเมื่อครึ่งปีก่อน ปลายปี สองพันยี่สิบ ทั้งสองรู้จักกันผ่านทางเว็บไซต์ Papa Katsu ซึ่งเป็นเว็บไซต์ที่ชายมีเงินวัยกลางคน หรือป้าป๋ายอมควักกระเป๋าเพื่อไปออกเดท ทานอาหารกับเด็กสาววัยรุ่นที่ทำงานพวกนี้ เพื่อหาเงินแบบง่ายและรวดเร็ว ในตอนแรกก็มีเฉพาะสาววัยรุ่นทั่วไป แต่ไม่นานบรรดาเด็กหนุ่มบางคนก็เล็งเห็นโอกาสในการหาเงินจากช่องทางนี้ พวกเขาจึงแต่งตัวเป็นผู้หญิงเพื่อเอาใจบรรดาหนุ่มใหญ่ ซึ่งหลายคนไม่เพียงรู้สึกว่าน่าตื่นเต้นและแปลกใหม่เท่านั้น แต่ยังเติมเต็มความต้องการของตัวเองด้วย จนกลายเป็นที่นิยมในหมู่พวกเขาเหล่านั้น ผู้เคราะห์ร้ายในคดีนี้อย่างอิวาโมโตะก็เช่นเดียวกัน หลังจากทำงานพิเศษตรงนี้ เขาก็ได้พบกับป๋าหลายคน จนได้เงินไปจำนวนไม่น้อย เขาไม่เพียงนำมาใช้เป็นค่าเล่าเรียนของตัวเองเท่านั้น แต่ยังสามารถนำมาจับจ่ายใช้สอยสิ่งต่างๆได้ตามอำเภอใจ อีกทั้งตัวอิวาโมโตะและลูกค้าทุกคนต่างก็เข้าใจดีว่า ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นแค่ธุรกิจเท่านั้น ไม่ใช่ความรักแต่อย่างใด ความสัมพันธ์ที่ผ่านมาของอิวาโมโตะกับป๋าจะอยู่เพียงแค่สามเดือน เพราะยิ่งนานวันไม่เพียงแค่ลูกค้าเท่านั้นที่รู้สึกขาดความแปลกใหม่ แม้แต่ตัวอิวาโมโตะเองก็รู้สึกเอือมระอาเช่นกัน ดังนั้นเขาจึงมักจะจบความสัมพันธ์ในทุกๆสามเดือน แล้วไปหาลูกค้าคนใหม่ ในเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ หลังจากอิวาโมโตะจบความสัมพันธ์กับป๋าคนเก่าแล้ว ก็ได้รับออเดอร์ให้ออกไปทานอาหารเป็นเพื่อนลูกค้าคนใหม่ ซึ่งก็คือไซโตะ โดยเขาก็ทำเหมือนเดิม คือสวมเสื้อผ้าผู้หญิงวัยรุ่นที่ดูเซ็กซี่ แต่งหน้าแต่งตาอย่างพิถีพิถัน และไปถึงร้านอาหารที่นัดเดทกันตรงเวลา แม้ไซโตะจะเคยชินกับเรื่องนี้แล้ว ทว่าครั้งแรกที่ได้เจอกับอิวาโมโตะ เขาก็ยังตกตะลึงกับความสวยของอีกฝ่ายอยู่ดี ทำไมเด็กหนุ่มที่สวมชุดผู้หญิงถึงดูดีได้ถึงขนาดนี้ เดทแรกของพวกเขาดำเนินไปอย่างราบรื่น ทั้งสองเข้ากันได้ดี คุยกันตั้งแต่เรื่องดนตรีไปจนถึงภาพยนตร์ ราวกับมีเรื่องให้คุยได้ไม่รู้จบ หลังจากออกเดท ไซโตะยังให้ค่าขนมเพิ่มไปอีกไม่น้อย และอิวาโมโตะเองก็รับมาด้วยความยินดี เมื่อเห็นอีกฝ่ายมีน้ำใจเช่นนี้ เขาจึงคิดว่าไซโตะเป็นเศรษฐีมีเงิน ก่อนแยกจากกัน ไซโตะยังแสดงท่าทีให้เห็นว่าอยากพบกันอีก และการรอคอยของเขาก็มาถึงอย่างรวดเร็ว หนึ่งสัปดาห์ต่อมา ไซโตะก็เข้าไปนัดหมายในเว็บไซต์อีก ครั้งนี้เขาวางแผนจะไปดูภาพยนตร์ โดยแต่งตัวอย่างพิถีพิถัน ผูกเนคไท พร้อมซื้อช่อดอกกุหลาบ ให้ความรู้สึกเหมือนออกเดทจริงๆ เมื่อเห็นอิวาโมโตะที่โรงภาพยนตร์ ไซโตะก็จ้องมองอยู่นาน ด้วยรูปร่างที่ดูดี หลังจากสวมเสื้อผ้าผู้หญิง จึงดูไม่เหมือนเด็กหนุ่มเลยแม้แต่น้อย แถมยังสวยกว่าผู้หญิงเสียอีก ไซโตะรู้สึกตื่นเต้นมาก เมื่อเจอกับอิวาโมโตะ มันเป็นความรู้สึกแบบเดียวกันกับเจอผู้หญิงที่ตกหลุมรัก ขณะดูภาพยนตร์ ไซโตะจงใจเข้าไปใกล้อีกฝ่าย จนได้กลิ่นหอมอ่อนๆจากตัวอิวาโมโตะ ที่ทำให้เขารู้สึกสบายใจ จนไม่มีสมาธิดูภาพยนตร์ เขาแอบสังเกตใบหน้าด้านข้างของอิวาโมโตะ เรียวคางที่สมบูรณ์แบบ และขนตาที่ยาวหนา ทำให้เขาอดไม่ได้ที่จะโน้มตัวเข้าไปจูบใบหน้าด้านข้างของอีกฝ่ายอย่างไม่รู้ตัว และด้วยหลักการในหน้าที่การงาน อิวาโมโตะจึงไม่ได้มีท่าทีขัดขืน แต่กลับจับมือไซโตะเอาไว้ คืนนั้นทั้งสองก็มีความสัมพันธ์กัน ไซโตะรู้เพศที่แท้จริงของอีกฝ่าย เขาเองก็ไม่เคยมีอะไรกับคนเพศเดียวกันมาก่อน ทว่าประสบการณ์ดังกล่าวทำให้เขารู้สึกตื่นเต้นและมีความสุขจนบรรยายไม่ถูก นับจากนั้นเป็นต้นมาไซโตะก็ตกหลุมรักอิวาโมโตะจนถอนตัวไม่ขึ้น เพื่อให้ได้อยู่กับอีกฝ่าย เขาถึงขั้นยอมควักเงินเกือบหนึ่งล้านเยน หรือประมาณ สองแสนสี่หมื่น บาท ที่เก็บหอมรอมริบมาตลอดระยะเวลาหลายปี ให้กับอิวาโมโตะไปเกือบทั้งหมด ไซโตะคิดว่าตัวเองกำลังมีความรัก ทว่าในสายตาของอิวาโมโตะ ความสัมพันธ์ของพวกเขาเป็นเพียงแค่ธุรกิจเท่านั้น เพราะค่าตอบแทนก้อนแล้วก้อนเล่า เขาถึงยังทำสิ่งเหล่านี้กับไซโตะ โดยไม่ได้รู้สึกอะไรกับอีกฝ่ายมากกว่าลูกค้าคนก่อนๆเลย นอกจากนี้เขายังวางแผนว่าเมื่อหาป๋าที่มีเงินคนอื่นได้แล้ว ก็จะหยุดให้บริการไซโตะ ความสัมพันธ์ของทั้งสองดำเนินไปอย่างนี้จนถึงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด ในช่วงปลายเดือน อิวาโมโตะก็รับลูกค้าใหม่ ส่วนไซโตะในตอนนี้ไม่สามารถหาเงินมาจ่ายค่าเดทได้อีกต่อไป ดังนั้น อิวาโมโตะจึงตัดสินใจตัดความสัมพันธ์กับไซโตะ ดังนั้นจึงได้โทรหาอีกฝ่ายแล้วพูดอย่างไร้เยื่อใยว่า หลังจากนี้ไม่ต้องติดต่อไปหาเขาอีก ธุรกิจระหว่างทั้งสองสิ้นสุดลงแล้ว เขาหวังว่าไซโตะจะใช้ชีวิตต่อไปให้ดีๆ อย่ามาเสียเงินกับตนอีกเลย ทว่าเมื่อไซโตะได้ยินคำพูดเหล่านั้นก็ไม่สามารถยอมรับได้ จนรู้สึกเหมือนกำลังอกหัก เนื่องจากเขารักอิวาโมโตะมาก และอีกฝ่ายก็เป็นเพียงคนเดียวที่เขาไว้ใจ ถึงขั้นที่ยอมมอบเงินเก็บทั้งหมดให้ แล้วทำไมอิวาโมโตะถึงมาทอดทิ้งเขาได้ ไซโตะตกอยู่ในความสิ้นหวัง เขาเริ่มขังตัวเองอยู่แต่ในบ้านและดื่มเหล้าทุกวัน ทว่าการหนีดูเหมือนจะไม่ช่วยอะไร เขายังคงคิดถึงอิวาโมโตะและความทรงจำอันแสนหวานระหว่างที่อยู่ด้วยกัน จนนอนไม่หลับแทบทุกวัน และคิดอยากจะไปหาอีกฝ่ายจนนับครั้งไม่ถ้วน แต่เหตุผลก็เตือนเขาว่าอย่าไปรบกวนอิวาโมโตะอีก ไซโตะหมดอาลัยจนใช้ชีวิตต่อไปแทบไม่ไหว จนกระทั่งถึงเดือนพฤษภาคม เขาก็เริ่มขาดงาน ทุกวันเอาแต่ดูรูปที่ถ่ายคู่กับอิวาโมโตะ ความคิดถึงของเขาราวกับสายน้ำที่เชี่ยวกราดที่ไม่สามารถควบคุมได้ จนกระทั่งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ไซโตะก็ไม่สามารถควบคุมความปรารถนาของตนเองได้อีกต่อไป เขาตัดสินใจไปบ้านของอิวาโมโตะเพื่อขอร้องให้กลับมาคบกัน ความเศร้าและความโดดเดี่ยวตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทำให้ไซโตะมีอารมณ์สุดโต่ง เขาตัดสินใจว่าหากขอคืนดีไม่สำเร็จก็จะเผาอีกฝ่ายให้มอดไหม้ไปด้วยกัน ระหว่างทางไปบ้านของอิวาโมโตะ เมื่อไซโตะนึกถึงเหตุการณ์ที่อีกฝ่ายตัดความสัมพันธ์กับเขาอย่างไร้เยื่อใย ก็เกิดความคิดน่าสะพรึงบางอย่างขึ้น ในตอนนั้นเองที่เขาบังเอิญเห็นปั๊มอยู่ข้างทาง จึงเข้าไปหาซื้อน้ำมันและวางแผนว่าหากอิวาโมโตะไม่ยอมกลับมาคืนดี ก็จะยอมหายไปจากโลกนี้พร้อมกัน หลังจากนั้นไซโตะก็แวะทานอาหารเย็นก่อน แล้วจึงถือแกลลอนน้ำมันไปที่ใต้อพาร์ตเมนต์ของอิวาโมโตะ หยิบมือถือออกมา ยืนลังเลอยู่นาน สุดท้ายจึงกดโทรออก ในตอนนี้เองที่อิวาโมโตะเพิ่งเลิกเรียนและกำลังพักผ่อนอยู่ในอพาร์ตเมนต์ ไซโตะจึงอ้างว่าตนเองลืมของไว้ในห้องของอีกฝ่าย อยากจะขอเข้าไปเอา อิวาโมโตะซึ่งไม่ได้ระแวงสงสัยอะไร แม้จะไม่รู้ว่าอีกฝ่ายลืมอะไรเอาไว้ แต่ก็ยอมให้เขาเข้ามาเอาที่ห้องของตัวเอง หลังจากวางสายไซโตะก็เข้าใจไปเองว่าอีกฝ่ายยังมีใจให้ ไม่เช่นนั้นคงไม่ยอมให้ตนขึ้นไปหาที่ห้อง ถือเป็นโอกาสดีที่จะขอคืนดีกับอิวาโมโตะ ดังนั้นเขาจึงกดกริ่งด้วยความตื่นเต้น หลังจากประตูเปิดออก ไซโตะก็โอบกอดอีกฝ่าย ร้องไห้อ้อนวอนว่าอย่าทิ้งเขาไป พร้อมทั้งบอกเล่าถึงความเจ็บปวดของตนเองตลอดหลายวันที่ผ่านมา อิวาโมโตะเห็นความเศร้าโศกของเขา จึงยอมให้เขามาระบายอารมณ์ในห้องก่อน หลังจากไซโตะมีท่าทีสงบลงแล้ว จึงค่อยอธิบายให้เขาฟังอย่างชัดเจนอีกครั้งว่า เขาเห็นทุกอย่างเป็นแค่ธุรกิจมาตั้งแต่แรก เขาไม่ได้ชอบผู้ชาย และไซโตะก็เป็นเพียงลูกค้าคนหนึ่ง เขาไม่อยากเห็นไซโตะกลายเป็นแบบนี้เพื่อตัวเอง พร้อมทั้งหวังว่าไซโตะจะลืมเขาได้ ไซโตะที่ถูกปฏิเสธอีกครั้ง ไม่ได้มีท่าทีน้อยอกน้อยใจอีกต่อไป สีหน้าของเขาค่อยๆเปลี่ยนเป็นเหี้ยมเกรียม และเริ่มด่าทอด้วยคำหยาบคาย เขารู้สึกว่าในเมื่อตนเองมอบเงินที่มีทั้งหมดให้อิวาโมโตะแล้ว อีกฝ่ายก็ไม่ควรทอดทิ้งเขา การยุติความสัมพันธ์จึงถือเป็นเรื่องผิด และเป็นการทรยศหักหลัง เมื่ออิวาโมโตะได้ยินดังนั้น ก็งุนงงอย่างยิ่ง เขามองดูผู้ชายที่ผมเผ้ายุ่งเหยิง เนื้อตัวมอมแมมตรงหน้า แล้วก็เกิดความรู้สึกสะอิดสะเอียนขึ้นมา เขาขมวดคิ้วสั่งให้ไซโตะที่ดูเหมือนคนเสียสติออกไปจากบ้านของตนเอง ขณะเดียวกันก็เตือนว่าหากกล้ามาก่อกวนอีก เขาจะแจ้งตำรวจ ท่าทีดังกล่าวทำให้ไซโตะโมโหสุดขีด เขาหยิบแกลลอนน้ำมันที่เตรียมไว้ออกมา แล้วตะโกนอย่างคลุ้มคลั่งว่า หากอิวาโมโตะกล้าทิ้งเขา ก็จะจบชีวิตตัวเองในบ้านหลังนี้ ทุกคนจะได้ลาโลกไปพร้อมกัน เมื่ออิวาโมโตะเห็นท่าทางดังกล่าว ก็รู้สึกขยะแขยงจนถึงขีดสุด เขาไม่แคร์ไซโตะที่ควบคุมตัวเองไม่ได้อีกต่อไป จึงตะโกนออกไปว่า คุณทำให้ผมขยะแขยงจริงๆ คำพูดนี้ทำให้ไซโตะขาดสติอย่างสิ้นเชิง คนที่รักมากที่สุดพูดออกมาแบบนี้ ทำให้เขารับไม่ได้ เมื่อบังเอิญเห็นอาวุธมีคมสำหรับปอกผลไม้วางอยู่ไม่ไกล จึงได้โยนแกลลอนน้ำมันทิ้ง พุ่งเข้าไปหยิบอาวุธมีคม แล้วก็โจนใส่อิวาโมโตะทันที จนเมื่อระบายความโกรธหมดแล้ว จึงได้ยอมวางมือ ไซโตะที่อารมณ์สงบลงแล้ว มองไปยังอิวาโมโตะที่ไร้ลมหายใจ ตอนนี้เขาถึงได้รู้ว่าตนเองทำร้ายคนลงไป ความโกรธเกรี้ยวก่อนหน้านี้กลายเป็นความหวาดกลัว จากความหวาดกลัวกลายเป็นความโศกเศร้า เขาทำร้ายคนที่รักที่สุดด้วยมือตัวเอง อารมณ์ที่สลับซับซ้อนทำให้ไซโตะรู้สึกหมดสิ้นทุกสิ่งทุกอย่าง เดี๋ยวร้องไห้เดี๋ยวหัวเราะ เขานั่งกอดร่างของอิวาโมโตะอยู่นาน ในหัวเกิดมีความคิดที่หายไปพร้อมกันอยู่ตลอดเวลา เขาลุกขึ้นไปหยิบแกลลอนน้ำมัน แล้วราดไปที่อิวาโมโตะกับตัวเอง แต่เนื่องจากไม่สามารถหาไฟแช็กได้ ทำให้คิดสั้นไม่สำเร็จ ไซโตะสงบสติอารมณ์ของตัวเอง เขารู้ว่ามาถึงทางตันแล้ว ไม่นานก็จะมีคนพบร่างของอิวาโมโตะ แทนที่จะถูกจับระหว่างหลบหนี สู้ไปมอบตัวที่สถานีตำรวจเองดีกว่า หลังจากไซโตะถูกจับกุม ทางตำรวจไม่ได้เปิดเผยโทษของเขาต่อสาธารณะ จนกระทั่งในวันที่ สี่ มีนาคม ปี สองพันยี่สิบสอง ศาลแขวงจังหวัดชิบะได้เปิดการพิจารณาคดีนี้ต่อสาธารณะเป็นครั้งแรก ไซโตะซึ่งเป็นจำเลยถูกศาลตั้งข้อหาทำร้ายร่างกายและวางเพลิง ตัวจำเลยเองยอมรับในเนื้อหาคำฟ้อง ระหว่างการพิจารณาคดี ทางฝ่ายโจทก์และฝ่ายจำเลยต่างมีความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน อัยการกล่าวว่าอิวาโมโตะแต่งตัวเป็นผู้หญิงและทำงานในอุตสาหกรรมบริการพิเศษ ทว่าในระหว่างทำธุรกิจ ไซโตะกลับพัฒนาความรู้สึกไปแต่เพียงฝ่ายเดียว หลังจากถูกตัดความสัมพันธ์ก็รู้สึกสิ้นหวังและบันดาลโทสะจนลงมือก่อเหตุ แถมยังวางแผนจะคิดสั้นด้วยการเผาตัวเอง จนสามารถพูดได้เลยว่าแรงจูงใจในการก่อเหตุของเขาคือความเห็นแก่ตัว ส่วนฝ่ายจำเลยก็อ้างว่าไซโตะได้มอบเงินเก็บที่มีทั้งหมดเกือบหนึ่งล้านเยนให้กับอิวาโมโตะ ขณะเดียวกันก็อยู่ภายใต้ความกดดันจากการทำงาน อีกทั้งยังปรับตัวกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ได้ ซึ่งเป็นความผิดปกติทางจิตประเภทหนึ่ง จึงหวังว่าศาลจะนำเงื่อนไขดังกล่าวมาพิจารณาเพื่อลดโทษ สุดท้ายแล้ว ในวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน ปี สองพันยี่สิบสอง ศาลแขวงจังหวัดชิบะของญี่ปุ่นได้พิพากษาจำคุกไซโตะเป็นเวลา สิบเจ็ด ปี เนื่องจากผู้เคราะห์ร้ายมีบาดแผลลึก แสดงให้เห็นว่าผู้ก่อเหตุลงมืออย่างไร้ความปราณี ผู้พิพากษาคดีนี้ระบุว่า เข้าใจว่าการสูญเสียที่พึ่งทางจิตใจ ย่อมทำให้ไซโตะรู้สึกเจ็บปวด แต่ผู้เคราะห์ร้ายก็ไม่ได้ทำอะไรผิด จึงไม่มีเหตุผลให้กับการกระทำดังกล่าว หลังจากก่อเหตุ ไซโตะก็ยังจัดการเรื่องของตัวเองจนเรียบร้อยก่อนจะเข้ามอบตัว เห็นได้ชัดว่าเขามีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ รู้ว่าอะไรถูกอะไรผิด จึงไม่ถือว่ามีความผิดปกติทางจิต ให้เป็นเหตุต่อการตัดสินโทษให้เบาลง ถ้าอย่างนั้นทุกคนคิดเห็นยังไงกับตัวเอกทั้งสองคนในคดีนี้กันบ้างครับ สามารถเข้ามาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้ ถ้าหากชื่นชอบคลิปของเรา อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ